สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาสลับบรรยากาศด้วยการชมตลก
ครับ
หลังจากฟังเพลงแล้วก็ชมอะไรต่ออะไรกันหลายอย่างแล้ว
มากมายแล้วรายการวันนี้
พวกผมก็รู้อยู่แล้วว่าเชิญยิ้มตลกยุคอวกาศ
ครับ
เอ๊ะนี่
ตลกยุคอวกาศครับก็ต้องเชิญยิ้มไม่
นั่นไม่ใช่ไหม นี่เขาใช้บูม
กิ่งไม้
นี่เล่นคาเฟ่ซะเคย
รู้ตัวสิ
เอ๊ะเป็นเป็นอะไรขอโทษนะครับปีหนึ่งบวชกี่ครั้งครับ
ครับ ผมถ่ายหนังครับ ถ่ายภาพยนตร์เล่นเป็นพระ
อ๋อ
ก็เลยต้องโกนครับ
อ๋อ เออผมถามความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
เข้าเงินฟาดหัวเท่าไหร่ผมร่วงขนาดนี้ครับ
ก็ อย่าอย่าคิดว่าผมไม่เห็นแก่เงินนะ
แล้วเห็นแก่อะไรครับ
ผมเห็นแก่ตังค์สามหมื่นเท่านั้นแหละครับ
เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันแล้ว
หล่อมากเลย
อ้าวมาดดูสิมาดเห็นไหม
หล่อมากเลยครับนายแนะขอขอทานโทษ
ขอประทานโทษนะขอประทานโทษนะดูนะปกติผมอยู่แถวแคลิฟอร์เนียเขาโอ้โหเขา อ๋อดู
โอ้โหนี่อ้วนอ้วนมายืนดิอ้วนอ้วนยืนดิ
เรื่องมาดไม่มีเกินผมอยู่แล้ว
ลองดิครับ
แน่นอนอยู่แล้ว
มันต้องแน่นอน
เห็นไหม อืมอ๋อ
พ่อ
ฉันน้องแก
โอ้เหมือนพ่อจริงเลย
ไม่มองยังไงเหมือนพ่อ
เห็น
น้องชาย
ตกใจ เห็นแล้วคิดถึงพ่อจริงเลย
ทำไมเหมือนตรงไหน
นี่เหมือนทุกอย่างนะครับคราวนี้ความที่ผมตั้งใจไว้ผมเนี่ยก็เป็นผู้แสดงมามากแล้ว
แล้ว ครับ
คนเราเขาเรียกว่าไม่มีการย่ำเท้าอยู่กับที่
ใช่
ฉันใดกับฉันนั้นผมก็ย่ำเท้าก้าวไปข้างหน้าการงานผมกำลังก้าวหน้าแหละครับตอนนี้ผมเลื่อนตัวผมเองเป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับ
โอ้อย่างนี้
พ่อผมก็เป็นผู้กำกับครับ
อ๋อผู้กำกับเขตสอง
ไม่ผู้กำกับเส้นฟุตบอลครับคือ
เออโธ
ไลแมนละเซ่
่
ครับคือผมก็อยากจะเป็นผู้กำกับหนังผมมีทุนนะครับ
จริงหรือเปล่า
ผมมีนายทุน
ปั้นผมหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวอย่างนี้ต้องเทสหน้ากล้องทีละคนเดี๋ยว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 ดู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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะเห็นคนอื่นดีกับน้องไม่ได้ปั้นน้องก่อนครับ
แน่นอน
เอาได้เลย
ต้องสายเลือดก่อนอยู่แล้ว
ลอง ลองเทสหน้ากล้องดูครับ
สบายครับ
ปากอะ อ้าปากกว้างเท่าไหร่ฉันก็พลอยขี้เหร่ตามแกเท่านั้นแหละ
จะขี้เหร่ได้ยังไง
ก็ปากแกก็ปากฉันเนี่ยไซเคิลเดียวกันเลยนะ
เออใช่
ทำปากดีๆ
ครับผม
ดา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  กู้หนี้ยืมสินภาพยนตร์
โอ้
อ๋อ
ลงทุนของตัวเองเถอะครับ
ลงทุนกันบ้างแด้
อ่ะ
คุณไม่ลงทุนเลยดิ
ก็กะว่าสร้างรวยไงคิดว่ามันยังไม่รวยอะสิเอาเปลี่ยนบริษัทใหม่ก็ได้
เอาเปลี่ยนบริษัทใหม่
หยิบยืมภาพยนตร์
แน่
เหมือนกัน
เหมือนกันเลย
อ่ะ
เหมือนกัน
แล้วฉันจะได้เงินไหมเนี่ย
ได้เอาเช็คไป
เอาเช็คไป
หยิบยืมภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ
ปั๊มพาม
ภาพยนตร์การต่อสู้ลูกผู้ชาย
โอ้ยต้องโหดแน่
ดินแดนแห่งนี้แต่ก่อนเป็นป่าช้ายี่สิบปีผ่านมาความเจริญก้าวหน้าเปลี่ยนเป็นคอนโดมิเนียม
ทันสมัย
บุรุษคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
ไม่ทราบ
ถ้าเป็นไก่ก็ชำนาญในทางเชิงชน
นั่น
ถ้าเป็นคนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับผมเด็ดขาดคือเสียงกำปั้น
อืม นั่น
เสียงปืนเป็นเสียงสวรรค์ประจำตระกูลเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนครับเขาเดินออกจากบ้านหลังงามมือถือตะกร้าไปหนึ่งใบ
ไม่รู้ ฮ่าฮ่า
เดินตามตอกซอกซอยท่าทางเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัวเขาตะโกนด้วยเสียงสุภาพท่านครับ
ท่านครับ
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 มีเสื้อผ้าเก่าๆแลกไข่ไหมครับ
โอ้
อนาคตแจ่มใส
นี่เหรอบอกปั้นสายเลือด
ต้องดูฉัน
เดี๋ยวดูดูอ้วนดูดูอ้วนอ้วนก่อนดูอ้วนก่อน
ต้องดูหุ่นครับ เอาเอาเป็นแบบนักเลงไหมครับ
เป็นคนเรียบร้อยครับ
อ๋อถ้าเรียบร้อยต้องอย่างนี้ฮะ
ครับเขาเรียกว่ารู้จักสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่
อ๋อ
ประเทศไทยเราเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้ม
ครับงั้นต้องยิ้มตลอด
ยิ้มตลอด ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร
แน่นอน
ไม่ไม่รู้กันว่าเขาเป็นอะไร
ครับ
กลางวันเขาจะหลับนอน
ง่วงฮะ
กลางคืนเขาจะออกไปตามศูนย์การค้าตลาดสดและที่ชุมนุมชน
แน่นอนครับ
มือขวาถือไม้
เนี่ย
มือซ้ายถือสวิง
เนี่ย
ประกาศกล้อง ข้าคือ
พนักงานจับสุนัข
ว่าไม่เข้าท่า
แน่นอนอยู่แล้ว
อะไรนะให้หมูไปจับจะจับได้
ใช่หมูไปจับสุนัขโอ้โอ้ดูบ้าน
ด้วยความหงุดหงิดเขาจึงล้วงไปในกระเป๋าเสื้อควักบุหรี่มาบรรจงจุด เขาสูบบุหรี่วินทิพย์
วินตัน
ตันเอากองทิพย์ใส่ซองวินตันก็เป็นวินทิพย์
อ๋อวินทิพย์
เขาอัดบุหรี่เข้าไปในปอดอย่างแรง
ยังไม่ได้จุด
ยัง ยังเลยเหรอ
จุดก่อนเนี่ย
จุด อัดบุหรี่เข้าไปพ่นควันเป็นทางยาว บรรจงอัดเข้าไปพ่นควันช้าๆออกมาเป็นภาษาอังกฤษ มะเร็ง
ขอฉัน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 
เอาไปทำไม
เอาไปวิจัย เอาไปวิจัย
เขาหันมองบุหรี่ช้าๆนึกถึงคำโฆษณาทางสถานีวิทยุได้คุณสูบบุหรี่มวนนี้คุณต่อไปเถอะครับแต่คุณอย่าลืมบอกคนที่คุณรักด้วยคุณมีเวลาอยู่เขาน้อยลงไปอีกหน่อยนึง
จริง
ไทยดันนั้น
ทันใด
ทันใดทันใดนั้นเขาทิ้งบุหรี่ลงกับพื้น เขาหันไปเห็นป้ายโฆษณาพอดีอย่าทำบ้านเมืองสกปรกบ้านเมืองสกปรกก็เหมือนนรกในเดือนใจกวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมดทำไมงดทิ้งขยะเขาหันมองบุหรี่เสียงเพลงแว่วเข้าหูเขาพอดีแออย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษตาวิเศษแออย่าทิ้งขยะตาวิเศษตาวิเศษ
อุ้ยตากุ้งยิงเห็นนะ
ตาวิเศษ
ตาวิเศษทันใดนั้นมีสุภาพบุรุษคนหนึ่งครับเขาทำตัวเป็นพลเมืองดีนั่นเขาสร้างสรรค์สังคมให้สะอาดน่าอยู่ตลอดเวลาเขาเดินตรงมาเขาถอดหมวกเขาก้มลงเอาหัวขยี้ดับบุหรี่
โอ้ เอาอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
โอ้ยมาดแกนี่นี่ถ้ามาดแกต้องเป็นนักเรียนนอกนะ
ว่า Oh I'm sure
พูด speak English ได้ไหมฮะ
Not speak Thai okay speak English okay
ผมผมจะ character คุณต้องเป็นหนุ่มนักเรียนนอกเป็นฝรั่งจ๋าหน่อยคือคุณจากบ้านพ่อเมืองแม่ไปเรียนชิคาโกแต่อายุสามขวบ
I'm sure
คุณกลับมาเมืองไทยอายุยี่สิบห้า
Okay
คุณไปเรียนมายี่สิบสองปี
Oh yeah
คุณกลับมาถึงเมืองไทยนี่คุณฝรั่งจ๋าเลย
Not speak Thai
ลองลองลองดู
Okay
ณสนามบินดอนเมือง
Up down the airport ดอนเมือง
เขามองซ้ายมองขวา เมื่อเห็นคนกำลังมุงดูเขาเยอะเขาจึงแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ
Okay
ตัวเรา
สบายดีอ้ายครับ
อ้าว อังกฤษสิครับ
Okay again
ตัวเรา
Surname
ลูกเป็ด
Sandak โอ้โห
โอ้โห ตัวเรา
Surname
ลูกเป็ด
Sandak
เพิ่งกลับจากชิคาโก
I'm come back from Chicago
กลับสู่กรุงเทพ
to Bangkok
มาพบพ่อ
and father
พบแม่
and mother
พบพี่
and brother
พบน้อง
and sister
พบน้าสะใภ้
แอนนาสะไพเด้อครับ
ทำไมน้าสะใภ้ก็ไม่ speak
พูดไม่เป็น speak ไม่เป็น
อ้าวพบลุง
and uncle
พบปู่
grandfather
พบย่า
grandmother
พบตา
grandfather
พบยาย
grandmother
พบน้องเขย
and brother เขย
ทำไมวะ
เขยสะใภ้พูดยาก
brother in law โอ้โห
โอ้ โหเป็นไรครับ
พูดภาษาอังกฤษทีไรเหนื่อยทุกทีครับ
ลืมตัวเปล่า ไม่น่าลืม
อารมณ์ชั่ววูบ
ไม่น่าลืมตัว
หัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เวลานี้ตัวเรา
เวลานี้ตัวเรา
ไม่ได้เป็นคนซะแล้ว
ก็ อะไรวะ
ไม่ได้เป็นคนธรรมดาซะแล้ว
ไม่ได้เป็นคนธรรมดาซะแล้ว
รวยที่สุด
รวยที่สุด
คุณแม่ผม
มาตลบ
มีหุ้นส่วนไร่สวนส้มอยู่แคลิฟอร์เนีย
You have a garden orange in California.
ยา ปีกาย
Okay, last year
หนอนกิน
นอนกิน
นะ ทำไมหนอนไม่ speak
speak ไม่ได้มันอยู่ under soil
โอ้ขาดทุนไปสี่สิบล้าน
ขาดทุนไปสี่สิบล้าน
คุณแม่เราเฉย
Mother happy very happy อืมรวย
ๆส่วนคุณพ่อผม
Father love
มีหุ้นส่วนไร่ถั่วลิสงกับจิมมี่คาร์เตอร์อยู่สหรัฐอเมริกา
เยอะ มันยาวจัด เอาแน่เอาแน่
มีหุ้นส่วนไร่ถั่วลิสงกับจิมมี่คาร์เตอร์สหรัฐอเมริกา
You have a garden ถั่วลิสงของเรา You have a garden โอเคถั่วลิสงกับจิมมี่คาร์เตอร์อยู่ United States of America อ่าได้
ปีกาย
โอเค last year
น้ำท่วม
water ท่วม
นะ ทำไมไม่พูดให้หมดแล้ว
ท่วมมันพูดยาก โอเค water food a river in the area of Thailand
โอ้โห
เอา
ขาดทุนไปห้าสิบล้าน
ขาดทุนไป fifty hundred hundred บาทล้านฉันพูดไม่เป็น น่า
คุณพ่อผมก็เฉยๆนั่นเป็นสมบัติส่วนตัวของพ่อแม่
Father and same same เฉย สมบัติส่วนตัว father and mother
ส่วนของผมนะครับ
ส่วนของผมนะครับ
จะเอาอะไรจะเอาอะไรทรัพย์สินเงินทองเหรอ
จะเอาอะไร ทรัพย์สินเงินทองละ
มรดกเหรอ
มรดกละ
มีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
มีไม่รู้เท่าไรเท่าไร
ที่ดินที่นา
ที่ดินที่นา
มีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่
มีไม่รู้เท่าไรเท่าไร
รวมแล้วไม่รู้ว่าเท่าไหร่
จะ แล้วมันเองก็ไม่รู้ว่าเท่าไรเท่าไร
ฉันเท่าไหร่ เยอะจัด
เยอะเหลือเกิน
ดูคฤหาสน์ผมสิครับ
ดูคฤหาสน์ผมสิครับ
พูดภาษาอังกฤษครับดูคฤหาสน์ผม
โอเค you can see my house คฤหาสน์
โอ้โห
แปลเองเสร็จ
ดูสิครับ
เออ you can see
ขนาดยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
โอเค not and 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 and
สร้างไม่เสร็จ
เล่าเล่ามาสร้างบ่ได้สร้างว่าเซ็ตสักเถื่อ
หมดไปแล้วร้อยห้าสิบล้าน
หมดไปแล้วร้อยห้าสิบล้าน ฮะ
รวยขนาดไหน
รวยที่สุด
ผมรักผู้หญิงอยู่คน
I love a lady only one
เธอรักผม
Okay you love me
ผมรักรักเธอ
I love you
เพราะเธอรักผม
because you love me
Special me love I
เฮ้ย because นี่เพราะว่านะ
เพราะว่าเหรอ
เนี่ยอาบน้ำจะเคย
มีแวว
เห็นไหมแววดังดัง
แววอดอยาก
ก็ทำไมกันล่ะ
เออพวกเราชาวเชิญยิ้มก็มีโอกาสมาสลับบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาพวกนี้ไปเข้ากล้องจริงๆเลย
จริงหรือเปล่า
จริงครับผมจะพาคุณไปแสดงภาพยนตร์หลายเรื่องทีเดียว
โอ้โหอย่าลืมลืมไม่ได้เลยผมต้องแสดง
ลืมไม่ได้เลยเราก็คงจะให้ความบันเทิงกับท่านแค่นี้ก่อนจะจากกันเราขอฝากข้อคิดสักท่านหนึ่งนะครับให้บรรดาเยาวชนเนี่ยจำไว้สักข้อหนึ่ง
ครับ ครับ ข้อหนึ่ง ครับ
ว่ายาเสพติดพิษร้ายบ่อนทำลายทุกสถาบัน
ครับ
เรามาช่วยกันกำจัดขอได้รับความขอบคุณจากพวกเราเชิญยิ้มครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ